โอเค เช้าแล้วครับผม กล่องแดงอีกไหมเฮ้ยทีนี้กล่องทองมาทุกคน เด็กคนสุดท้ายให้กล่องทองผม ไม่หมานเท่าไหร่เลย แต่ก็ได้ผ้าพันแผลนะ ครับผม อ่ะเดี๋ยวก่อน เอาตุย เดี๋ยว กินเนื้อเพลินมากไป สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมซึ่งผมไม่ได้เล่นเกม 99 คืนในป่านานแล้วนะครับผมที่ผมไม่ได้เล่น <laughs> วันนี้เนี่ยผมก็มาเล่นแล้วนะครับผมซึ่งผมติดธุระนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมก็ ว่างพอดีเลยครับผมมา เอาอะไรดีเนาะคลาสอะไรดีๆมาเล่นวะงั้นผมขอเอาคลาสป้องกันบ้านกันนะครับผมเฮ้ยมา ไม่ได้เล่นตั้งนานเลยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยแล้วก็เหมือนจะมีอัปเดตฮาโลวีนด้วยนะครับผมตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะผมตื่นเต้นก็คืออยากจะรู้ว่าเราจะแบบเจออะไรบ้างนะครับผมแต่ที่แน่ๆก็คือเหมือนจะมีเหมือนเขาจะปรับแต่งไอ้เจ้าพวกกวางพวกอะไรพวกนี้นะครับผม <laughs> เฮ้ยใกล้ไฟเกินไปว่ะไม่ได้อันนี้เติมไฟเรียบร้อยแล้วครับผม ตัดต้นไม้ตรงนี้ต่อนะครับผมพอดีเลยผมจะทำบ้านให้มันแบบออกมาสวยนะครับผมเท่าที่มันจะสวยไปเท่าที่มันจะเป็นไปได้นะครับผมพูดยังไงก็พูดไม่ถูกอ่ะ ลิ้นมันพันกันเองอ่ะในที่สุดก็เปิดแมปแล้วครับผมมาฟักทองตรงนี้ครับผมว้าวมีการอัปเดตใหม่ด้วยนะครับแล้วก็เย็นนี้นะครับผมเที่ยงคืนของวันเสาร์วันนี้ก็จะมีอัปเดตใหม่ด้วยนะครับผมนี่ Trick or treat you need to light this house with the candle first เข้าใจแล้วคือให้เราเอาเทียนนะครับผมมาจุดหน้าบ้านเขาแล้วก็เคาะประตูแล้วก็ trick or treat นะครับผม แบบใหญ่ขึ้นอีกแล้วด้วยฝีมือของน้องคนไหนก็ไม่รู้นะครับผมที่อยู่ในเซิร์ฟรวมนะครับผม <laughs> เพราะว่าน้องๆในกลุ่มเขาคงจะตื่นไม่ทันนะครับผมตอนเช้าตอนนี้ผมก็เลยเล่นคนเดียวอย่างนี้เลยนะครับผมสบายใจนะครับผมเล่นกับน้องๆก็สบายใจนั่นแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาตื่นกันหรือยังน่ะก็เลยเล่นคนเดียวนะครับผม ขึ้นมาตรงนี้ครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนั่นหอคอย <laughs> เฮ้ยหอคอยทำไมใกล้บ้านผมอย่างนี้เฮ้ยชอบว่ะชอบว่ะหอคอยแบบอยู่ใกล้บ้านอย่างเงี้ย ไม่ผมรู้สึกว่าผม โชคดีครับผมโชคดีเพราะว่าเจอหอคอยที่มันอยู่ใกล้บ้านอ่ะเฮ้ยอย่างนี้ก็เจ๋งเลยดีครับผมหอคอยอยู่ใกล้บ้านโคตรอลังการงานสร้างเลยอ่ะเติมไฟกันก่อนนะครับผมเติมโอ้ยสุดแล้วเหรอว้าวเฮ้ยน้องก็ปีนหอคอยละเฮ้ยน้องรอพี่ด้วยดิรอด้วยรอด้วยรอด้วยเอาลบมาเหรอ <laughs> จะเจออะไรของนี้ป่ะเฮ้ยผมชอบนะถ้าหากว่ามีหอคอยอยู่ใกล้ๆบ้านตรงนี้บางทีเราไปหาของมาเราขึ้นตรงนี้เลยเพื่อแบบ หลีกหนีแบบภัยอันตรายนะครับผมเอาเจอกล่อง เฮ้ยน่าเสียดายไม่ใช่กล่องแดงมีบ้างไหมที่แบบทุกคนเคยเจอบ้างไหมแบบเกิดมาแล้วเจอกล่องแดงอะไรพวกเนี้ยเฮ้ยน่าอะไรวะอ๋อแสงแดดเนาะไปขึ้นไปดิน้องปีนขึ้นมา กลางคืนแล้วชอบเลยงั้นผมจะปักหลักปักฐานอยู่ตรงนี้นะครับผมโอ้ ไปหาของกลับบ้านกันนะครับผมไม่กลัวเลยครับผมกลางคืนคืนแรกครับผมมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว มันได้ยินเสียงกวางเนาะนั่นไงมันมาดูว่าเอ้ยไม่มีใครอยู่แคมป์เลยไปไหนกันหมดนะ คืนแรกเนี่ยก็เอามาหาของได้แบบชิวๆตามสบายใจเลยนะครับผม ก็ยังตันอยู่ว่ะกำแพงตันอยู่เลยตอนนี้เราขึ้นไปไม่ได้ เก็บครับผมเจอหมูหมากาไก่ แมปใหญ่ขึ้นอีกแล้วนะครับผมด้วยฝีมือของน้องเขาคนนี้นะครับผม เดี๋ยว จะเจอเทียนไหมจะเจอเทียนไหมวันนี้จะ trick or treat ได้ยังไงเนี่ยถ้าไม่มีเทียนอ่ะ เอ้ยไม่เจอเทียนเลยอ่ะจะขอ งี้ผมก็ขอลูกกวาดไม่ได้ดิโอ้ยหมาอัลฟาป่ะ ไปวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี อ๋อตรงนี้เจอกล่องด้วย หมาทำอะไรผมไม่ได้เย้ได้เกาะวู้ฮู้แล้วตรงนี้ก็เจอโรงตีเหล็กด้วยวะทุกคน ตรงสนามเด็กเล่น รู้สึกว่าตานี้ผมจะเจออะไรที่มันโชคดีมากเลยนะครับผม เฮ้ยน้ำมันว่ะเดี๋ยว เอาก่อน ขออัพแคมป์ไฟก่อนนะครับผม ก็มันเป็นอะไรที่สำคัญนะครับผม ไปกลับบ้านกันครับผม ยังไม่ได้ขอขนมเลยอ่ะยังไม่ได้ trick or treat เลยนะครับผม อ๋อนี่ไงครับผมเขาบอกว่าเนี่ย เคล็ดลับนะครับผมถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะแบบสุ่มโดนไบโอมอะไรนะครับผม เรามาดูตรงนี้ครับผมเนี่ยเราเจอกวางแน่ๆแล้วก็อย่างสองก็คือเราเจอไบโอมภูเขาไฟครับผมอันนี้คือแพะนะครับผม กวางกับแพะเขาเป็นเพื่อนกันนะครับผม แล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ผมต้องการเท้ากระต่ายนะเพื่อที่จะเอามาแลกของนะครับผมเริ่มหิวอีกด้วย แต่โชคดีครับผม โชคดีที่นี่ไงครับผมฟักทองอยู่ตรงนี้ เอาเท้ากระต่ายมา เอามานี่ไงโอ้โห ไปครับผมแลกของกันกระสอบดีนี่ไงครับผมคือ มีการเปลี่ยนด้วยมีการเปลี่ยนนายถ่ายรูปกับเราไหมฮะแชะเข้าไปขอถ่ายรูปหน่อย <laughs> รอทีเดียวเชียวเลยนะนาย นี่เราเป็นเพื่อนกันนะ ถ่ายรูปหน่อยไปอวดโซเชียลครับผม ตอนนี้ตัดไม้ก่อนครับผมเดี๋ยวน้องเขาบ่นว่าผมไม่ช่วยอะไรน้องเขาเลย <laughs> <laughs> โอ้ย โทษทีโทษทีขอประทานอภัยครับผม ประทานอภัยประทานโทษด้วยน้องเขาอัพของอะไรมาหรือยังเนาะเอ้ยยังไม่ได้อัพเลยโอ้โหน้องแบบมุ่งแต่แบบแคมป์ไฟอย่างเดียวนะครับผมตัดไม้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 แล้วก็อัปเกรด โต๊ะคราฟของที่แคมป์ไฟนะครับผมว่าน้องเขาเร่งขนาดนี้เลยนะ เร่งให้แคมป์ไฟนะครับผมเร่งแคมป์ไฟให้มันโตเร็วที่สุดน้องเขาแบบ ใจร้อนมากเลยนะครับผมมา อัพนะครับผมจากนั้นก็เอาอันนี้ออกมาครับผมหน้าปงหน้าปัดครับ ไว้ตรงนี้เลยแล้วกันแล้วก็เอ๊ะนี่ไงกับดักของผมเนี่ยที่ผมได้มา วางไว้ตรงนี้เลยครับผมวางไว้ตรงนี้เลยเป็นแนวแบบทะแยงนี้เลยแบบสวยมาก โอ้ให้ผมมาสักสองอะไรใจดีอะไรอย่างนี้ ไปตรงนี้ไปครับผมคืนที่สองนะคืนที่สองนะครับผม เจอกระต๊อบตรงนั้นนะครับผมนี่ตรงนี้ครับผมไป เราไปดูกันครับผมว่าจะเจออะไรยังไงบ้างบางทีอาจจะได้เทียนนะแล้วก็เอาไปขอ ลูกกวาดกันนะครับผมวันนี้จะมีสิ่งชั่วร้ายมาไล่ผมหรือเปล่านะวันนี้ไงถ่านหินอัพเข้าให้แล้วก็เจอกระสุนไรเฟิลเล็กอยู่ตรงนี้แล้วก็เจอกล่องไม่ใช่กล่องแดงครับผมนี่กระโดดข้ามอย่างนี้เลยขอให้ได้ขวานเหลืองนะขวานดีขวานดีโอ้ได้เทียนอู้หูแล้วก็กระสอบดีผมมีแล้วไหนวะบ้านอ่ะอยู่ไหนฮัลโลวงฮัลโลวีนเอ้ยยังไม่มีแผนที่นะผมยังดูไม่ได้มาทุกคนอ่ะอยู่ไหนบ้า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 นอยากมาขอลูกบอลแล้วว่าหิวแล้วตอนนี้โอ้ยกวางกวางกวางที่เรากลัวนายแหละเราก็เข้านี้เลยครับผม ไม่สนใจ <laughs> เออ แคปรูปไว้ครับผมไว้ลงโซเชียลครับผม ไปอวดโซเชียลเพื่อน แคปอีกทีหนึ่งจะเป็นอะไรไป <laughs> เฮ้ย ผมก็อยู่ตรงนี้รอจนเช้านะครับผม เฮ้ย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  อ้าวหมาทำอะไรผมไม่ได้ ในที่สุดก็ จะอีกเช้าสักทีนะครับผม กลัวอะไรกลัวอะไรฮะแต่ในที่สุดผมก็เจอธนาคารสักทีนะครับผม มาดูหน่อยซิว่ามีอะไรบ้างขอฝากตังค์เลยแล้วกัน ขอฝากตังค์แต่ไม่เจอเจ้าหน้าที่นะครับผมรับฝากตังค์สักที ได้ยินเสียงเด็กร้องด้วยเราต้องไปช่วยเด็กแล้วแหละแต่ว่าคือผมมีแค่ขวานเลเวล1นะครับผมขวานแบบขึ้นสนิมอะคงช่วยไม่ได้นะ อ้าวมีบางสิ่งบางอย่างอ้าว เฮ้ย มีไบโอมกบสปอนขึ้นมาแล้วนะครับผม เจอถ่านหินอยู่ตรงนี้ เอาไงดีเนี่ยงั้นก่อนอื่นหมดเลยนะครับผมเราจะกลับบ้านมาก่อนเนาะเอาของมาทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน ได้เยอะเลยครับผมเฮ้ยอีกนิดเดียวนะน้องน้องเห็นไหมอีกนิดเดียวนะแล้วก็เอาอะไรออกมาดีเอาเข็มทิศเข็มเทิดออกมาเลยนะครับผม ยังไงต่อดีก็มาวางเข็มทิศก่อนนี่รู้ทิศทางแล้วนะครับผมแล้วก็มาดูที่อยู่ของเด็กคนแรกครับผมแต่ยังไม่ได้ไปช่วยเนอะ <laughs> ขอหาของก่อนดิตรงนี้ผมเจอกระต๊อบเล็กหลังหนึ่งครับผมเป็นเสื้อเกราะมันดูดีจังเลยวะเนี่ยทุกคนดูเข้ากับเนี่ยธีมแบบ skin ที่ผมแต่งมาเลยนะเนี่ยชุดพระบิดาครับผมก็สร้อยคอ ตรงข้างหน้าผมครับผมนี่ เราเจอแล้วเทียน นี่เคาะประตูคุณต้องกลับมาในตอนกลางคืนอ้าวเหรอเราต้องกลับมาในตอนกลางคืนมาทุกคนทำไมหมาอัลฟามันอยู่ใกล้บ้านผมจังเลยวะเนี่ยไปหาของต่ออ๋อนึกว่านกเนาะที่จริงแมงมุมเว้ยออกหาของต่อกันครับผม ได้ยินเสียงโดดมันไม่ใช่โดดมันผมมันกระโดดครับผมกระโดดต่อยต่อยอะเจอกระสุนตรงนี้แล้วแต่ผมยังไม่เจอปืนซักกระบอกเลยโอ้ อ่ะกลางคืนกำลังมาแล้วเอา เป็นไรเนี่ย <laughs> เอา เฮ้ยเป็นโรคชักแล้วไง เอาให้ผมทำอะไรมันไม่ได้ด้วย ผมขอขนมไว้ตรงไหนนะเอ๊ะเหมือนจะแถวๆนี้นะ เนี่ยเราต้องจุดเทียนก่อน ให้ผมไม่จำอ่ะนี่วังบนน้ำกบงั้นก็กลับบ้านก่อนเลยแล้วกันฟักทองเรืองแสงอ่ะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวผลไม้มาใส่เลยเติมไฟครับผม เรียบร้อยแบบเป็นเวล5แล้วเนาะ อีกนิดเดียวก็จะเป็นเวล6แล้วครับผมเหลือ8กว่าวิ เรียบร้อยเช้าแล้วตอนนี้ อ๋อไอ้บ้านตรงนี้นี่เอง เจอโรงพยาบาลด้วยครับผม เจอเหมืองตรงนี้วันนี้ลัทธิจะมาบุกด้วยนะ โอ้ยโอ้ กลับบ้านกันก่อนคงมีหมามาไล่ผมแล้วตอนนี้ เจอชีสเค้กว่ะแหมเจอถังน้ำมันด้วย ว้าวเจอหมี เจอหมี่อยู่ทุกคนเจอหมี่นั่นไงเจอกล่องทองอยู่ตรงนี้ก็เปิดเลยครับผม อ่ะ ได้ปืนลูกซองไม่ใช่ลูกซองเฟ้ยก็คือไรเฟิลนะตรงนี้ยังไปไม่ได้เนาะงั้นก็หักมุมไปตรงทางด้านขวาเองแล้วกันเจอกระสุนลูกซองแล้วก็ปืนไรเฟิลไม่ใช่กระสุนลูกซองกระสุนไรเฟิล เพลินเจอสุสานตรงนั้นด้วยแล้วก็หมาไล่ผม ยิงเลยดีครับผม จะสนอะไร ยิงเลยครับผม สองนัดจอดครับผม แหมเจอสุสานตรงนี้ แล้วก็เจอกล่องทองตรงนี้ด้วย อ่าฮะขวานแดง ขวานแดงแสลงหัวใจครับผมคืนวันที่4เลยขวานแดงโอ้โชคดี นี่ทะยาง ขึ้นมาตรงนี้ครับผมไม่ได้แอมผมหรอกนะ อ้าวนึกว่ากล่องแดงจะที่ไหนได้กล่องไม้ ไม่มีธงมีเทียนด้วย ไอหมามันยังไล่ผมอยู่นะ หมาเยอะไปแล้วโอ้ยังไล่อยู่อ่ะ อ้าว โอ้ย โอ้ย บัตรกุยเรียบร้อยไปกลับบ้านกัน ยิงนี่กบยิงกบยิงกบครับผม เจอใครยิงหมดครับผมเจอใครผมฟันหมด ไปตัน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  กลับบ้านกันกลับบ้านกัน วิ่งเลยครับผม speed ไปน้อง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  นี่พี่มีของมาฝาก พี่มีของมาฝากจ้าน้องเอ๋ย พี่ไม่ได้มีแครอทนะผมเอาแครอทมาฝากประมาณนี้ไม่มีครับผมไป หมาทำไมมันชอบไล่ผมจังเลย ตอนนี้ดำมืดเลยครับผมไม่รู้ว่าทางไหนไปทางไหนเนี่ย น้องก็ยังไม่ได้สร้างแผนที่เปล่าทำไมดูแผนที่ไม่ได้เนี่ย เอาไล่ผมอีกแล้วอะไรเช้าตัวนั้นน่ะ โอเคเรามาวางเทียนตรงนี้กันนะครับผม โอ้ยมีกล่องไปรษณีย์ด้วย อุ้ย บ้าน <laughs> ฮาโลวีนตรงนี้สวยจังเลยทุกคนดูดิแล้วก็ฝนตกแล้วด้วยวันนี้มีพ่อค้าแลกของมาด้วย แล้วก็ผมเจอชีสเค้กอยู่ตรงนี้ของน้ำมันหยิบสมบัติด้วย ในที่สุดก็ได้ปืนสักทีนะ ปืนกว่าจะมาได้แบบโอ้โหเจอ dungeon แล้วก็ ที่อยู่ของพวกลัทธิที่กบดานของพวกมันนั่นแหละ โอ้ยเยอะจังเลย ตรงนี้ เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา แผนที่ได้แผนที่ไว้ พิมพ์เขียวแต่เป็นสีแดงทำไมเรียกพิมพ์เขียววะ ได้เวลาที่ผมจะจัดการในพวกนี้แล้วอ๋อไม่โดนไม่โดน เอาเฮ้ยยิงยังไงวะไม่โดนฮะ นั่นโดน ยิงหัว เต็งหัว เต็งหัวเรียบร้อย ตุยจะได้ก็ดีไอ้พวกนี้ นี่ ถ้าผมตรงนี้ผมจะยิงโดนปะ ตรงนี้เลย โอ้โหเจ็บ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  ไม่โดนว่ะ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ตุยนะครับผม ไม่ทำอะไรก็ตุยนะ เอาไม่โดน อ้าว ตุยเรียบร้อยหายไม่รักดีตุยครับผมนี่ยืนเอ๋อเลย เอากลางคืนใกล้มาแล้ววะจะมืดแล้วด้วยไปขึ้นมาตรงนี้ครับผมสำรวจสำรวจสำรวจ สำรวจพื้นที่แถวนี้กัน ของดีเพียบเยอะด้วย อ้าวหวัดดีครับนาย เอาไม่โดนมันว่า โดนเข้าไป โดนเข้าไป ไปเลยนาย มืดแล้วว่ะต้องหาที่หลบแล้วเดี๋ยวเจอไอ้พวกหมาที่มันสปอนมาผมไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นะไปตรงนี้มันไม่ปลอดภัยครับผม เรามาหลบอยู่ตรงนี้กันหลบอยู่ตรงนี้แล้วกันกระทิงตื่นขึ้นอ๋อเข้าใจแล้วกระทิงกระทิงโอเคหลบอยู่ตรงนี้ครับผม มีน้องขอเป็นเพื่อนมา กดรับเลยครับผมโอเคตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้วนะน้องเอ้ยเดี๋ยวขอตัดไปตอนเช้าก่อนนะครับผม โอ้เย่ในที่สุดก็เช้าแล้วนะครับผม โอ้ยไม่โดนมันมีจุกหลบด้วยนะเช้าวันที่7แล้ววันที่6ร้อยตุยซะนายฮะ ต้นหน้าฮะ กินอาหารดิบครับผมผมได้ยินเสียงหมีมันถอนหายใจคือกากือกา จริงเอ้ยอันฟา ด็อก ตุยไปซะ กระสุนไรเฟิล ได้เลย นี่ไม่เจอกล่องแดงด้วยครับผม เจอกล่องทองเปิดเลยครับผมเพิ่งวันที่6เอง ไปฉายยักษ์เจอตรงนี้บุกมาเลยดีกว่าวะบุกมาเลยดิ เอ้าไม่โดนไม่โดนไม่โดน จริงโดน โอ้โหถึกมากเลย ถึกใช่ไหมตุยไปซะ ไอ้เจ้างั่ง อ้าวนาย มาเฮ็ดอย่างอยู่ตรงนี้ฮะ เอาโดนด้วย โดนด้วย เอาไม่โดน โดน อีกนั่นหนึ่งก็โดน โอ้แน่แน่โดนเข้าไป หัวเน้นๆเฮดช็อตครับผม ปืนหมดแล้วใช่ไหม โอ้ยอีกตัวนึง เอาไม่โดนมันโอ้โหวืดหัวมันไป โดนทีนี้โดนหัวเต็มเต็มมาหัวเต็มเต็มมาเป็นยังไงละตุยครับผม แหมผมมากวาดล้างเผ่าพันธุ์ไอ้พวกนี้ให้หมดนะครับผม เฮ้ยได้กระสุนไรเฟิลด้วย ผ้าพันพงพันแผลถ้าไม่เจอกล่องแดงเลยนะได้กล่องแดงแต่ไม่เจอกล่องแดงเลย เหตุคิดอันใหญ่ครับผม เปิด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  เปิดว้าวรู้สึกว่ามันจะเต็มแล้วนะกลางคืนจะมาอีกแล้วจะเจออะไรมาไล่ผมหรือเปล่าเนี่ย เจอแต่ยาว่ะน้องเขาสร้างอะไรบางอย่างเนี่ย มืดแล้วตอนนี้ ว้าวโอเคผมขอตัดไปตอนเช้าเลยนะครับผม โอเค เช้าวันที่7แล้วมั้งเนี่ย เช้าเรียบร้อย ผมปราบเรียบครับผม ปราบเรียบเลยครับผมแถวๆนี้ไม่มีใครถึกทน นี่ เรียบร้อยยิงหัวครับผมหัวแตก ว้าวตรงนั้นผมเจอห้องน้ำครับผมดูดิจะเจอกล่องดงกล่องแดงอะไรไหม เจอกล่องตรงนี้ด้วย โอ้ข้างหน้าผมมีเต็นท์โอ้ยก็จะได้กล่องแดงเนาะไม่ได้ มาแคมป์กันครับผม96แล้วก็เป็ด เรียบร้อย <laughs> แคมป์ถูกเปิดเผยหมดแล้วครับผมเอาแล้วเทียนผมอยู่ข้างใน เจ้ามันออกมาได้ไงนี่ โอเคเรียบร้อยมาขอพรกันครับผม สวัสดีครับ Trick or treat มีอะไรให้ผมบ้างไหม ขอบคุณมากครับผม thank you หลายๆเด้อ เขาเป็นนักดาบหรือวะผมเห็นดาบเขาอะ เดี๋ยวเวลาอัพบงอัพบ้านแล้วสิ อัพคงอัพของครับผม <laughs> คือวันที่9แล้วแต่แคมป์ไฟเต็มหมดแล้ว เป็นแคมป์ไฟก่อนนะครับผมหาของต่อกันครับผม น้อง เดินช้ามากเลยน้องแหลกปะเนี่ยเปล่าตรงนี้เศษเหล็กเพียบเลยวะทุกคนเห็นดีคงต้องไปช่วยเด็กแล้วแหละ อุ้ย เอ้า แต่ผมหมั่นไส้เจ้าหมาตัวนี้จังเลยฮะ หมั่นไส้มันว่ะไม่ชอบขี้หน้ามันเท่าไหร่ <laughs> แมงไล่แวงกัดผมเลยผมเลยไม่ชอบขี้หน้ามันนะครับผมนี่เกาะน้องได้ยังฮะพอได้แล้วเนาะน้องไม่กลับบ้านเหรอตรงนี้ผมมายังเอ้ยยังไม่มาว่ะเปิดหน่อยดิ น้องอันนี้ปืนอันนี้เอาไหมเอาได้ไหมเอาได้ไหม กลับบ้านกันน้องเขากำลังสู้ปกป้องบ้านอยู่นะครับผม เดี๋ยวรอตอนเช้านะครับผมจะไปช่วยเด็กคนที่2คนที่3คนที่4แล้ว ตอนนี้ของผมฟูหมดแล้วใกล้ฟูแล้วด้วยไม่ใช่ฟูเกือบฟูแล้วเกือบฟูแล้ว กะทิตุยหมดหรือยังเนี่ย ก็ยังเลยน้องกลัวมันเหรอได้เดี๋ยวพี่จัดการให้ ตุยหมดแล้ว พวกนี้ หาเรื่อง <laughs> ไหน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  เตียงกงเตียงเก่าเนาะ มหัศจรรย์มหัศจรรย์มากห้องทำอาหารอยู่ตรงนี้ กับดักกับดักกับดัก วางไว้ตรงนี้เลย วางไว้ตรงนี้เลยครับผมแบบไม่มีกำแพงเลยนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาให้เยอะๆเลยครับผมจะได้ไม่กล้ามาบุกบ้านผมอ่ะ ไป ช่วยเด็กคนที่2กันนะครับผมที่หายตัวไป อยู่ตรงนั้นแต่ผมไม่มีอาหารจะกินเลยเนี่ย นี่ไง โดน โดนฮะ ยิงเข้าไปเต็มหน้า เต็มหน้าเลยครับผม โดนยิงเข้าไป ยิงเข้าไปฮะ ยิงเข้าไป ไม่โดนไม่โดนไม่โดน นั่นกุญแจหล่น อ่ะไปเด็กกัน เด็กคนที่2นะครับผมกำลังจะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาไหมกลับบ้าน เปิดหีบตรงนี้ครับผมก็จะได้ของดีบ้างนะอะไรของดีก็ได้ถังน้ำมันนี่หว่า โอเคถึงบ้านแล้วตอนนี้ เอาละก็เช้าแล้วครับผมเช้าวันที่14เฮ้ยไปช่วยเด็กคนที่3กันครับผมอยู่ไหน เด็กคนที่3อยู่ไหนอยู่ตรงนั้นเนาะไหนอาวุธผมพร้อมไหมไม่พร้อมอ่ะเฮ้ยแต่ลูกปืนโม่เล็กผมทุกคน96นัด96นัดเว้ยไม่ใช่96นัด <laughs> บ้าไปแล้วกระสุนเยอะขนาดนี้งั้นผมก็ไม่กลัวครับผมลุยเลยครับผมด้วยกระสุนลูกโม่นะครับผม ด้วยปืนลูกโม่อันนี้ นี่ไง100กว่านัดแล้วตอนนี้102นัด อ้าวเหรอ อ้าวใช่ไหมนี่ไงผมเจอแล้วอยู่ไกลก็ยิงเลยยิงเลย ยิงเลยโอ้โห เจอดักลุมแล้วตอนนี้ ดักหน้าดักหลังดักหน้าดักหลังก็ไม่กลัวครับผมมาเลย มาเลย มาเลย มาเลยโอ้ยไม่โดนมัน มาเลย มาเลยโอ้ยไม่โดน ไม่โดนงั้นตกเจอนี่ ปิดฉากด้วยกระสุนไรเฟิล อ่ะ มันลุมผมแล้วตอนนี้มันไล่ผมแล้วไล่บี้ผมแล้วตอนนี้ โอ้ยเจ็บ <laughs> โอ้ เจ็บเฟ้ย ห้าวกันดีนัก ห้าวกันดีนัก เฮ้ยสเลยห้าวดีนักนะ มีอีกตัวหนึ่ง ยิงตูดมันครับผมยิงทางด้านหลังมันเอ้าได้ติดได้ติด เฮ้ยเจ็บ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 เฮ้ย <laughs> อันตรายอันตราย อันตรายอันตราย นี่ มาอยู่ข้างบนนี้ดีกว่า ยังไงนะติดกับดักเราแล้ว นั่นโดนยิงด้านหลังโดนยิงด้านหลัง โดนยิงด้านหลังโดนโดน โดนทุกดอกทุกนัดคุยครับผมไม่เห็นจะเก่งเลยว้าย เอาละ <laughs> ในที่สุดก็เจอกล่องแดงครับผมนี่กล่องแดงกล่องแดงมาเจอตรงเด็กคนที่3นะครับผม แต่มากเลยก็ถ่ายไว้ครับผม แชะเข้าไว้ แล้วก็มาเปิดดิ ไม่ใช่ไม่ใช่เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้ดีกว่าเท่ดีเท่ดี น้องสร้างที่เก็บน้ำมันแล้ว เอาได้โล่ว่ะทุกคน เหมือนน้องเขาไม่สนใจใยดีแบบเขามาหาของเนาะ ขอกลับบ้านเลย บอกเลยว่าตอนนี้ผมไม่กลัวนะถ้าจะกลัวจะแพะมาไม่กลัวครับผม อันนี้ไง <laughs> โผล่มาตรงนี้เลยก็โดนนะครับผมกระโดดมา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  มา <laughs> เจ้ากวางเอ๋ยก็มาดีโผล่มาตรงหน้าผมเลยเมื่อกี้นี้ไล่ผมไม่ทันนะเออวายวายวายไล่ผมไม่ทัน ร้อยเรามาถึงบ้านแล้วตอนนี้ เอาเด็กมาปล่อยนะครับผมเอ้ยน้องสร้างอะไรของน้องเนี่ย ถามจริงน้องสร้างอะไรของน้องที่จริงแล้วเนี่ยผมว่าไม่จำเป็นนะสำหรับผมนะ คือไม่จำเป็นต้องเอาอะไรเนี่ยที่แบบวางชั้นวางของออกมาเยอะขนาดนี้นะจะทำกำแพงเหรอ ถ้าจะทำกำแพงก็ทำไปเลยนะ นี่ดูน้องเขาทำดิ คืออะไรเนี่ยถามจริงอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรช่างเถอะ ทำที่ขังตัวเองเหรอฮะเดี๋ยวขอช่วยเด็กคนสุดท้ายกันนะครับผม พันกว่ากิโลเลยนะ พันไม้ครับผมพันไม้ น้องไม่ทำอาหารเลยเอ้ย ไปงั้นไปช่วยเด็กคนสุดท้ายกันนะครับผมไปเด็กคนสุดท้ายอยู่ตรงนั้น มาเลยตรงนี้ไปเนาะแล้วก็รู้สึกหิวด้วยตอนนี้ วิ่งไปตรงนี้ อ่ะพ่อค้าแลกของมาด้วยวันนี้ เอ้าเจอแท้งน้ำตรงนี้ด้วย โอ้โห ต้องเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับผมขึ้นไปดูก่อน เอานั้นอะไรปะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมนั่นน่ะอะไรวะ เฮ้ยน่าจะเป็นบั๊กว่ะน่าจะยาน UFO นะผมว่า ยานมนุษย์ต่างดาวนะยานเอเลี่ยนนะผมว่า เมื่อกี้น่าจะยานเอเลี่ยนนะตั้งแต่ผมเล่นมานะครับผมเกม99คืนนะคือยังไม่เจออย่างนั้นเลยนะ เอ้าเกาะขาวอีกแล้ว เฮ้ยโดดขึ้นดิโอเค เจอหมีอะ ยิง เอ้า เอ้า ยิง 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 ยิงโดนโดนทุกดอกโดนทุกนัดโดนทุกนัดยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปไม่โดน โดนอ้าวโดนโดนโดน อยู่ไกลมากเลยซูมเลยแล้วกันเฮ้ยซูมรู้สึกว่ามันจะแบบใช่เนาะอันนั้นไม่ใช่ ไม่โดนมันว่ะ ยิงด้านหลัง ยิงหลังมันยิงหลังมัน ยิงหลังมัน ยิงหลังมัน ยิงหลังมันฮะยิง ยิงเข้าไปยิงเข้าไปไม่โดนมันเอ้าไม่โดนอีกแล้วโดน โดนทุกนัด โดนทุกนัดโดนโอ้นานเลยทีนี้ไอเด็กคนสุดท้ายนี่คือหมีมันเยอะนะครับผมประมาณ 5-6 ตัวเนี่ยใช่เราหิวแล้วตอนนี้ แม่งถึกจังเลยวะ โอ้ คือแล้วเนี่ย จบตรงนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวรอให้เช้าก่อนนะครับผม โอเคเช้าแล้วครับผม กล่องแดงอีกไหมเฮ้ยทีนี้กล่องทองมาทุกคน เด็กคนสุดท้ายให้กล่องทองผมไม่หมานเท่าไหร่เลย แต่ก็ได้ผ้าพันแผลนะ ครับผม อ่ะเดี๋ยวก่อน เอาตุย เดี๋ยว กินเนื้อเพลินมากไป ไอ้น้องมาช่วยหน่อย ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อยกินเพลินมากไปอ่ะ โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย AFK นานมาเนี่ยช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อยช่วยหน่อยพี่ตุย หรือว่าคนไทยหรือว่าเป็นคนต่างชาติวันนี้ พิมพ์ภาษาอังกฤษก่อนนะ Help me Help me.